ครับสวัสดีครับ
โอเคนะคะ เอาล่ะเชฟเชฟคะ
คร
วันนัี้เราจะทำเมนูอะไรกันคะ
บ บอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับ เมนูที่จะทำจะเป็นคอนเฟลกบราวนี่นะครับ
คอนเฟลกบราวนี่ว้าว
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนเตรียมรบกวนกระเถิบเข้ามาใกล้ๆได้ไหมคะ อยากให้ชมใกล้ๆจังเลย อยากให้ดูสูตรใกล้ๆบางท่านบอกว่าไม่อยากดูสูตรเท่าไหร่
อ่าครับ
อยากดูหน้าเชฟ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคนะคะน่ารักไหมคะเชฟน่ารักไหม
ครับ
น่ารักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกับส่วนผสมกันเลยดีกว่า
ได้ครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ จะขออนุญาตแนะนำส่วนผสมหลักของเราวันนี้ก่อนนะครับก็คือ
ได้เลยค่ะ
ตัว Nestle Gold Cornflake นะครับ
อ่า
บอกก่อนเลยว่าที่มานะครับผม แล้วก็ snack ที่เราทานกันประจำในประเทศไทย เราเรียกว่าขนมเนี่ยเป็นขนมที่ทานเพลิน
ค่ะ
ก็คือพวกคาราเมลคอนเฟลก
ค่ะ อ่า
ที่เราทำใส่กระปุกกันถูกไหมครับ
ใช่แล้วทานแล้วหยุดไม่ได้
แล้วก็สิ่งเนี้ย โอ้โห
ต้องหยิบไปเรื่อยๆ
มีคำศัพท์ว่าเบรกแตกนะครับ
อ่า
ก็คือแป๊บๆหมดกระปุกแป๊บๆหมดกระปุก
ถูกต้อง
ที่ร้านแอบทำขายเป็นโปรสองแถมหนึ่งบอกเลยตัวเนี้ย
อุ๊ย
มาที่หนึ่ง
อ่า
ขายดีมากเลยทำกันแทบไม่ทัน
โอเคนะคะเดี๋ยวมาทำให้ทานที่นี่ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะแวะไปตรงนั้นอีกนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตแวะไปที่หลังเมนูของตัว Nestle Cornflake
อ่าทำไมคะ
ได้เลยนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมี recipe นะครับผม ที่เป็น recipe ของการทำคาราเมลคอนเฟลกรูปแบบใหม่ๆ
ค่ะ
recipe เนี้ยออกมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบ แล้ว
อ่า
ก็คือเป็นคาราเมลคอนเฟลกที่เป็นหมี่กรอบส้มซ่า
ว้าว
คาราเมลคอนเฟลกที่มีกับป๊อปคอร์น แล้วก็มีทั้งคาราเมลคอนเฟลกที่เป็นเบคอนนะครับอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ผมนำเสนอมากเลยคือคาราเมลคอนเฟลกที่เป็นทอดมันกุ้ง
อ่า
ยังไม่มีใครทำในไทย
อุ๊ย
แต่ Nestle Thailand ออกแบบ recipe เสร็จแล้วครับพี่พัฒน์
ว้า
ใช่ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆ
ว
ลองสแกนเข้าไปข้างหลังนะครับ จะมี recipe ให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ อุ๊ย ง่ายแบบนี้เลย
นะครับ
ดูใกล้ๆได้เลยนะคะกระจกเข้ามาใกล้ๆได้เลยค่ะ จะได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะเผื่อเอาไปต่อยอดที่ร้าน
เสร็จแล้ว ได้เลยครับผมเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรามีต่อไปคือ เอ่อ Nestle Gold Cornflake นะครับผมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ และก็ด้วยความเฉพาะของ Nestle Gold Cornflake นะครับ ไม่ต้องกลัวนิ่ม
อ่า
ตัวนี้เป็นความเฉพาะของเขามากคือเราไม่ต้องห่วงเขานิ่ม แล้วก็มันจะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่น
ค่ะ
corn กลิ่นข้าวโพดที่หอมแบบเหมือนของออกจากเตามากๆเลยใช่
อ่าคือหอมละมุนเลยล่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ผสมคาราเมลกับตัวคอนเฟลกนะครับให้เข้ากันนะครับ
โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ใครที่บอกว่าเข้ามาดูแล้วจำสูตรไม่ได้ ไม่เป็นไร หลังถุงสแกนคิวอาร์ code <laughs> นะคะมีเมนูให้เลย
หลังถุงสแกนคิว อาร์ code ได้เลยครับ
โอเค
แล้วก็จริงๆ ตัวนี้เป็น Nestle Professional คือ Nestle ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
นั้นทุกอย่างเนี่ยจะบอกว่า Nestle อะ support ธุรกิจมากเลย
อ่า
มีทั้งวิธีการทำ
ค่ะ
มีทั้งเวลาในการทำ
อืม
และก็มีต้นทุนคำนวณให้เสร็จแล้ว แล้วบอกว่าความคุ้มค่าแค่ไหน
อืม ใช่แล้ว
และความใส่ใจของ Nestle มากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
คำนวณแคลอรี่ให้เสร็จสรรพแล้วว่าทานเท่านี้เป็นยังไงบ้าง
ว้าว ต่อสุขภาพเราด้วยผลดีต่อสุขภาพ
ถูกต้องครับผมทานขนมอร่อยแล้ว
อ่า
ได้ของดีแล้วง่ายแล้ว
อืม
สุขภาพก็ต้องดีด้วย
ถูกต้องนะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณเอาไปเป็น signature เป็นกิมมิคของร้านคุณว่าทานแล้วเนี่ยสุขภาพดีด้วย เพราะวัตถุดิบของเราดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้คุณได้กำไรมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเชฟทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้นทุนเท่าไหร่ แล้วไปขายอยู่ในคาเฟ่เนี่ยเท่าไหร่
ขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย
อ่า
งั้นตัวนี้นะครับเป็นบราวนี่นะครับผม
ค่ะ
สูตรบราวนี่ก็มีให้เหมือนกัน
อืม
หรือถ้าท่านอยากจะใช้บราวนี่สูตรของตัวเองได้หมดเลย
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ คาราเมลโกลด์คอนเฟลกของเราเนี่ยทานเข้ากับทุกบราวนี่อร่อยมากๆเลย
ว้าว โอเค
งั้นเรานำตัวนี้นะครับ
อันนี้คือเชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ใช่แล้วครับผม งั้นเรานำตัวนี้นะครับ เทลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะเกลี่ยนะครับให้เขาแบน
อ่า นี่ หลายท่านเกิดความสงสัยค่ะเชฟ
ครับ
เราเอาไปคลุกขนาดนี้แล้ว เขาไม่นิ่มเหรอคะ
ไม่นิ่มครับผม
อ่าใช่ไหม
เนี่ยนี่คือความนี่คือความเฉพาะครับผม เพราะว่า
อืม
ตัวคาราเมลโกลด์คอนเฟลกอะครับ สิ่งที่ผมเจอแล้วผมแบบผมชอบทานตั้งแต่เด็กเลย แล้วบางทีคุณแม่ชอบซื้อยี่ห้ออื่นมา
อ่ะ
แล้วบางทีแบบด้วยความเป็นเด็กอะทานแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้
มันชื้นมันนิ่มใช่ไหมคะ
มัน เพราะว่าความการผลิตเฉพาะของเขาทำให้ตัวคอนเฟลกเขาอะบางและกรอบ
อ่า
พอเขาบางและกรอบเนี่ยพอนำไปอบเนี่ยเขาก็จะมีการระเหยความชื้นง่ายกว่า แล้วก็จะคงความกรอบได้นานกืว่า
อ มแบบนี้นี่เอง
บางทีเนี่ยพอหนาไปเสร็จปั๊บกัดไปเนี่ยเขาก็จะชื้นอยู่ข้างใน
อ่า นี่นะคะ แค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ แล้ว
คลุกให้เข้ากันแล้วก็มา
ความง่ายความง่ายที่มีครับคือว่าปกติเนี่ยถ้าทำทอฟฟี่เค้กอะเขาบอกว่าต้องเอาไปอบต่อถูกไหมครับ
เทข้างบนเลย อ่า
ไม่ครับ ผมทำตรงนี้เสร็จปั๊บ ผมนำเข้าตู้เย็นครับ ตู้เย็นช่องธรรมดา
ค่ะ
แช่ให้เซ็ตตัวประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
นำออกมาหั่นได้เลย แค่นี้ก็พร้อมขายหน้าร้านแล้วครับ
อุ๊ย ง่ายจังเลยค่ะ
ง่ายไหมครับ
ทำเองก็ง่าย ทำขายก็ง่ายด้วย
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว เห็นไหมเมนูนี้เสร็จแล้วครับ
นี่เสร็จแล้วเหรอคะ อ่าแต่ว่าเราต้องไปเข้าตู้เย็น
นี่ครับ ใช่ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะทำการเข้าตู้เย็นนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นพอเลยนะครับ
โอเค
เสร็จแล้วนำออกมานะครับ หั่นเสิร์ฟที่คาเฟ่ได้เลยนะครับ
อ่า นะคะ และตอนนี้เวลาผ่านไป สามสิบ นาที ครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว แช่ตู้เย็นไว้นะคะ
ครับ
และพร้อมเสิร์ฟที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว นี่
อีกนิดนึงนะครับ เห็นเนื้อบราวนี่ที่ทางเนสเล่ออกแบบไหมครับเป็นไงครับ
ค่ะ
ความสวยมากเลยเห็นไหมครับ ใช่ มีความเป็น fudge บราวนี่ มีคาราเมลอยู่ข้างบน texture ที่เป็น fudge ช็อกโกแลตทานคู่กับความกรุบกรอบบอกเลยว่าฟินสุดๆเลยครับตัวนี้
ใช่ค่ะเนาะมันก็จะแบบมีความกรุบกรอบมีความกรอบมีความหอมมีความละมุนตัว fudge ก็จะแบบอืมนุ่มๆ
ครับ
ค่ะ
มาที่ต้นทุนครับ มาที่ต้นทุนที่สำคัญมาก
อ่าไม่พูดถึงไม่ได้
บอกเลยว่าสำคัญมาก ในการออกแบบบราวนี่นะครับ ต้นทุนตัวนี้นะครับผม ผมขายที่คาเฟ่ตัวเองเนี่ย บราวนี่ชิ้นนี้ขายอยู่ประมาณ แปดสิบห้า บาท
ประมาณแปดสิบห้าบาทต่อชิ้นเวลาที่เราไปทานที่คาเฟ่
นั้น บราวนี่นะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าเขาจะมีความหนาที่มากขึ้น ดูชิ้นใหญ่มากขึ้น
ค่ะ
ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยได้เต็มที่มากขึ้น
ค่ะ อ่า
อ่า
นะคะแปดสิบ แปดสิบห้าบาท
ต้นทุนเท่าไหร่ครับให้ทายต้นทุนเท่าไหร่ครับให้ทาย
ต้นทุนเท่าไหร่ดีคะ ติ๊กตอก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 
ทั้งหมดนะครับ เราใช้ทุกอย่างอย่างดีอย่างพรีเมียมต้นทุนจากการวางแผนวันนี้นะครับ สิบแปด บาทครับ
สิบแปดบาทแต่เราขายแปดสิบห้าบาท
สิบแปดบาท ใช่ครับ
ไม่รวยตอนนี้ให้มันรู้ไปสิ
เท่า เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือการการประหยัดของเราเนี่ย
อ่า
ประหยัดทั้งวัตถุดิบ ประหยัดทั้งเวลาประหยัดต้นทุนทุกอย่าง
ค่ะ อ่า
และขายออกมาเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มกำไรมากขึ้นเข้าไปอีก
อืมนะคะอย่างที่บอกแหละเราพร้อมที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุดิบนะคะก็เป็นส่วนประกอบหลักสำคัญในการที่จะรังสรรค์เม่นูสุดพิเศษขึ้นมา
ต้องครับผม ใช ใช่ อีกหลายอย่างนะครับที่หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านที่ประกอบการเนี่ยไม่ทราบเลยก็คือว่าการประกอบการนะครับ การลดเวลาเป็นการลดต้นทุนแบบหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดซึ่ง Nestle Professional เนี่ยออกแบบตรงนี้และมีความใส่ใจตรงนี้มากขึ้นด้วยครับ
อ่า ค่ะ อ่าและนี่แหละค่ะเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเลือกเชฟเซฟมาที่นี่วันนี้เพราะว่าเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจคาเฟ่เองด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเชฟที่เข้าใจในเรื่องของวัตถุดิบนะคะในการต่อยอดธุรกิจอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเราต้องมาแชร์ต่อให้กับทุกท่านได้รับฟังกันรับชมกันเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้ทุกท่านได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเซฟด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ